ห็นเลยจัด
เต็มเลย
จ้าจัดเต็ม
ให้เห็นเลยว่าผมจัดให้ดูเลย
และอีกสักครู่นะครับคุณผู้ชมนะครับอาจารย์โกยก็จะไป
นี่สมควรอยากขอไหมวันนี้
อ่า
วันนี้ตรงกับวันที่
เส้นไหว้เจ้าที่นะครับ
วันเสาร์
ห้าวันเสาร์ห้า
แล้วก็ จะ
วันเสาร์ที่ห้า
อาจจะได้โชคได้ลาภด้วยนะครับก็ฝากกันกดไลค์กด
โอ้ยเสาร์ห้าด้วย
เออ
แชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเด้อ
อาจารย์โกยเจ๋งเลยวันนี้วันที่ห้าวันวันเสาร์
หืม
ยังไงบ้านเออ
อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่
ปู เรียกว่า
บ้านเลขที่
ศาลศาลอะไรเนี่ยศาลอะไร
หลวง
ศาลหนองระเบิก
น้องระเบิก
ศาลน้องระบึกศาลพ่อน้องระบึก
จ้า
อืม
ชื่อปู่แหยมยายสีมยายสี
ชื่อปู ยายสีปูแย้ม
จ้า
ถ้างวดต่อไปถ้า ถูกเดี๋ยวจะทำป้ายมาเลยเนาะทำป้ายมาทำป้ายปูกับยายมาให้เลยเนาะ
ครับผม ครับผม เดี๋ยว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  ทำพิธีก่อน
เอาแบบ มาเอาแบบถ้าถูกเดี๋ยวทำป้ายมาให้เลย ทำป้ายมาใส่ให้เลยยายตาให้ใหม่สวยๆเลย
เงินตะปู
แต่อันนี้ป้ายเก่ามีอยู่แล้วแต่ว่าป้าย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ปูแย้มยายอะไรเนี่ยยายสี
ยายสี
ยายสีปูแย้มยายสีเนาะยังไม่มีป้ายชื่อ
ปู่แย้มกับยายสี
อ๋อ นะครับก็ โอ้ยายตาเอ้ยเนาะคุณเจ้าหมดซุ่มหมอยก็นี่อ่าอาจารย์โกยเธอพิธีโตตามภาษาอาจารย์โกยคือเธอ มาทั้งหมดนี้ก็มันเด้งติ
อาจารย์โกยเริ่มทำพิธีแล้วใช่ไหมนี่ โอ้
อธิษฐานจิตอยู่ครับ
สูบยาพร้อมตัวนี้
ต้องแกะต้องรอก่อน เดี๋ยวจะผูกผูกผ้าสิเจ็ดสีให้ก่อนเนาะ อาจารย์โกยทำพิธีผูกผ้าเจ็ดสีให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าจะจุดผูกผ้าเจ็ดสีอะไรเสร็จก็จะ
ตาเอ้ย
เออ
ตา
เออ
กระ เฮ้ยกระ เตือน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  อันน้ำโนนี่
สามตัวตรงๆเด้ออาจารย์เลย
เนียงอมาตี เนียงปีสาขา
อืม
เนียงสระเยยสุจา
อืม
บ้านทวายเอ้ยระบอเจียงเอ้ยแต่เยยเตือน
อืม
แต่เยยเตือน
อืม
อืม โอ้กระชายนะ
อ่า
ง่ายหมดโยนี่หมดทวาย
อืม
กาหมดไฟจนลู
อืม บ้านนุ่มนี่จิซอมต้องตื้อไปเอ็ม
น นมนี่ สราบาย
นู่หายเยอะเยอะเยอะงดร้อยอยู่อ่ะใบตู้เต้า
อืม
สามตัวตรงๆเด้ออาจารย์
จ้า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 เดี๋ยวทำพิธีให้เสร็จก่อน ตา
อืม
มาป่วยเด้อ
อืม
งดต่ออยู่ใบตู้ปิ้งปิ้งเลยอยู่พ่อมัดงาปัวเต้า
อืม บานใบตูดเป็นเป็นตรังตรัง
នោះហើយ
โอ้ ว่าใบระเบือ เม็ดชั่ว
<laughs> ชั่วโมงเอออาจารย์โกย
ชั่ว ดิ้ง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 ได้จันก้อยเนาะ
ตา
อืม
เย้นู่นนากรอกรเลย หมดเลย ตา ตาซี อย่าแย้มโกร
ตาสีกับยายแย้ม
ស្នេហ៍អើយ ស្នេហ៍នឹងបាន ល្អ
สาธุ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 
ទាំង រូបទាំងអង្គអើយស្នេហ៍ល្អអើយតង់យាយតង់តាល្អមកគ្រប់គ្នា
อืม
អើយបានមកបានកល្អជាល្អ អង្គ
ตั้งหัว
អង្គជាប្រធានជាព្រីច កល ពុលជាប្រាជ្ញាក៏មិនជាប្រខាន់ល្អ
ชอบตั้งหัว
อืม
អើយល្អស្នេហ៍អូយរណាទិញខោអាវមកឲ្យស្លៀកល្អលេ
อืม
อืม
អើយណមាត់មឹងល្អខ្លាំងចំណាប់
อืม
នេះតាយាយអរ ហើយណ
ตั้งตัวบัตรเข้ามาอยู่
อืม
តា
เออ
យាយ
เย้ย
អរហើយណ
អត់ ហើយយាយ តាអត់ ហើយ
อืม เออเฮ้ย เอาเฮ้ย
កបយៈបន្តិកបាទបួសថ្មីចៃប្រសា
อืม
อืม
បានទៅគ្រូព្រះអញហើយស្នេហ៍
อืม
ណាយីណូចង់សើចឹងទៅតើ
อืม
មានរ៉ាតែនេះពីងលបើនេះតាក៏អូយត្រីមកបងសនាត្រូវសានោះ
อืม
បើមូបងក៏មិនត្រូវត្រូវទេ
ทำไมมาเวียงแหแถวนี้ก็ไม่ได้ปลาแล้วเนาะ
នោះកណា
อืม
ជីកណាតា
อืม
ថ្ងៃនេះថ្ងៃជាវេលាល្អថ្ងៃនេះថ្ងៃជាវេលាគឿបនៅទៀតពីរអង្គនៅទៀតមកសងអង្គទៀតមកស័ក
เรา
គុតថងខ ន្ធោគីឡាសោសោសោបមារោមនុស្សោសិបរិសោសិអនណោសិនសិរឆបតោអនុញ្ញាតោសិតាអើយមកធ្វើបាបគុណចៅដឺយីមកសុំបើក៏ឲ្យបើត្រូវទៅណា
อืม
ហើយគេ ត្រូវគេបានមករួ
อืม
ងោ រឿយ
បានមក បានមករួមកយា មមក រួយាយ
ก็ฝากกันกดไลค์กด
តាបាន
តា
แชร์คนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับผม
តា តា បានរបស់ ក្លែម
อืม
คนสุรินทร์ทีวีนะครับ
ស្នេហ៍តោរហឹកច្បើងមឡាក្រសំចោះចាកំបើចប់នាងគេដកឆ្នុកនាងអុកលើកជើងមុនគ្រូយើងអើយរៀនមកទៅគ្រូព្រះអញមកអើយ ព្រាតា
อืม ตกใจหมดเลย
อืม <laughs>
<laughs>
อันนี้อาจารย์โกยกำลังผูกผ้าเจ็ดสี ให้ ศาลเจ้าปู่ระเบิกหนองระเบิกครับ
อืม
តាអើយ
ตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
កុំឲ្យ រាខុសគ្នា ដឺអូយអាម៉ាង
อืมศูนย์
อืม
នេះ
ครับ
เย้เย้บาจะแน่นเต้จองมือกรบ
อืม แปลว่าอะไร
ปลูกให้ครบ
ยายไม่ต้องอิจฉา
อย่า อย่าอิจฉาการ
โอ้ โอ้อย่าอิจฉากัน
เป็นให้ทุกคนทุกท่านทุกองค์
ให้ทุกท่าน
อืม
ทุกรูป
นี่ แต่เยมยายซี
อ๋อ
อืม
ฝั่งซ้ายคือตาแย้ม
แต่เยม
ฝั่งขวาคือยายศรี
ยายสี
อ๋อ
ยายสีนี่ผ้าแกขาดแล้วเนาะผ้าขาวเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยววันหลัง
ยาย ไม่ตะบุคนมาจีเด้อ
ครับ
ต้องผ้าขาวนะครับ
อืม
ก็รอลุ้นกันงวดหน้าจะได้ทั้งป้ายหรือผ้าขาวให้กับยายศรีหรือไม่นะ
ครับ
ยาย กัปยะปเตกัปยังกโรหิโอ้ยยายชอบสีคิ้ว
ไม่ เราจะไม่พูดไว้ก่อนนะเพราะว่า
อืม
อืม
ปาจิเทปฏิโทโทไทยปฏิไทยปฏิไทยไทยเทอู้ลำปรับขยมประบาท
ก็ถ้าถูกแล้วก็จะมาทำอย่างนี้ให้
อู้ทำไมก็ใจภาษา
ครับ
นะก็ ขอให้ถูกก่อนเราจะไม่บอกว่าเราจะทำอะไรทำอะไรแต่ขอให้เราถูกถูกแล้วเราก็จะมาทำให้ท่านไปเลยนะครับ
ตา ตาเอ้ย
อืม
กระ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  โตระหึกจเวิงลากซ้ำจกจากำใบจกเนียงเกียวดอกฉลอกเนียงออกเลือจึงมวนตากระเต้า
อืม
หน้ารับอาราตาใหญ่โม
อืม
อืม มันลู
ลูกพวงมาลัยเหรอ
อ่านี่มันลูกกระซี
พุทธพุทธพุทธอะไรใส่
อันนี้มันลูกเขาใจ
เออยายเอ้ยมารับตูลพอง
อ่า
อืม
นี่เกยก็บานหนองเตี้ยมุดเตี้ยกอเตี้ยอ้อมกรอกำลองลุสองมองเปียสัตว์เมียนเตี้ยถมสมกระดับตีวัดปุ่มสกัดมืดสดเรียนเจ็ดล้อมกรอบรีเนียนเจ็ดจูขเมียนระเบียดจำปูต้องพึ่งสปานพึ่งตีเรียบอันเรียบเคลียดเจ็ดล้อมกรอบรีเนียนเจ็ดจูขเมียนระเบียด อะไรไว้ใส่ข้างหน้า
อ่าแปชื่อ
อ๋อครับ
ใส่ชื่อแก
โอ้วันนี้มีของเซ่นไหว้เยอะ
เออ
ตาเอ้ยนี่คนเจ้าบุบสระนาเต้เจ้าเต้
เอออ่านี่
ครับ
นมเอ็ม
ขนมก็มี
นี่ตายายเอ้ยโอ้ย โอ้ยมีไอ้ปู่คนเจ้าคนเจ้าสองคุณเจเอง
อืม
นี่ โอ้ยยุงโอ้ยยัวโอ้ยปัวนซ้ำใดเนียงบ้านกูนปรโอ้ยจีกบาลทำไรเนียงไตรบานโม
อืม อืม
เจตุ่มเกยชำละเจปุเจปะเจปะตะปุขน้อย
อืม
นี่ยายเอ้ยตาเอ้ยนี่บ้านจะในหุบ จะในวันชวนบ้านโมโหเอ้ยนี่ปรึงอดบายจะปีไง
สร้างเมื่อพศ สองห้า
อดบายจะปี
អត់នៅ ចាំ
สี่
ตรอง
នេះ
หนึ่งนะครับสองห้าสี่
อดเตา
เด้งทางนมู
หนึ่งเนาะ
อดโมดิงเยินเปร
អត់នៅ ចាំ នេះ
จูบจุ่มเรือคเนียตองเสียตองเท่าแก
อืม
อืมตองเสียตองเท่าแกโมเอ้ยตายายเอ้ยโมรับมาตูลเด้อโอ้ยเมื่อไอ้พ่องคนเจ้าพ่องจัดจะเนาะ
ครับ ครับ อ่ะ สำหรับใครเข้ามาแล้วก็ พิมพ์สาธุสาธุให้ด้วยนะครับ จะได้มีโชคมีลาภร่วมกัน
อืม
เนาะ
จานโกยก็ นี่เส้นอ้อย
สาธุ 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 เฮงๆรวยๆกันสุขคนเด้อ
อ้อยใหญ่อ้อยตา
យាយតា
อาจารย์โกยนะครับให้ตรงๆมาแล้วนะครับสองงวดนะครับที่นี่นะครับให้ตรงๆมาแล้วสองงวดซ้อนนะครับ
នេះមក ភាសា ក្លោក ក៏មិត្ត
งวดที่แล้วให้
อืมจ้า
งวดที่แล้วให้สองเจ็ดกับ
โอ้
กับสี่ห้านะครับงวดที่แล้วให้สองเจ็ดกับ
โอ้
តាទៅមក ទៅទេកូនចេញវិញ
สี่ห้านะครับ สาธุสาธุใครพิมพ์สาธุก็ขอให้รวยๆกันทุกๆคนนะครับขอให้รวยเด้อสำหรับใครพิมพ์ที่สาธุสาธุเข้ามาก็ขอให้รวยๆกันทุกๆคนนะครับเฮงๆรวยๆเด้อ
តាអើយយាយអើយខាងពិតវានុភាវរខន្ត ទូទី
สาธุสาธุ
อืม
ថ្ងៃនេះបានថ្វាយមកបង្គំជុំទៅព្រះអង្គ
สาธุสาธุใครพิมพ์สาธุก็ขอให้รวยๆทุกคนนะครับขอให้เฮงๆโดนสามตัวตรงๆนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ
ចៅ បាន មៀក បានកល បានសល បនអុយ เจอគ្រូ ព្រះ អញ
สวัสดีครับยาย
អើយយាយអើយ នេះអើយផល កូនចៅផងកូនចៅមកប្រស្រកបៀត មកប្រស្រក ឆ្ងាយក៏ខ្វៃ
ให้น้ำวัว
มาดีครับ
โอ้
កូនចៅបាន ត្រូវមើល ហើយ
ยายมาให้น้ำวัวอ๋อสวัสดีครับยาย
មក សំ គុំ តាយាយ អើយតា យ៉ែមយាយ ស៊ី
ยายก็มาขอโชคขอลาภด้วยกันเนาะ
នេះ
พอดียายมาให้วัวกินน้ำ
អង្គ អើ
อ๋อเอาวัวมาให้
เจอโชคลาภ
มาให้กินน้ำสาธุ
โอ้
យ អ
อืม
โชคลาภ
ើ យ
อืม
อยู่พอดีซื้อไอ้ดอกไม้ธูปเทียนไอ้ผ้าเจ็ดสีมาถวาย
ยาย งวด งวดที่แล้วได้กับเขากี่บาทงวดงวดที่แล้วได้กี่บาทงวดที่แล้ว
แต่ยายถูกเท่าไหร่ก็บอก
ยายเนาะ
เออ
ได้ยี่สิบเอง
ได้ยี่สิบบาท
នាងអ
ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
บนสิบล่างสิบ
อ๋อ บนสิบล่างสิบยายไม่กล้าซื้อเยอะเนาะ
ไปซื้อ
อาจารย์โกยให้ให้กี่มากี่งวดแล้วยาย
ไปซื้อไปซื้อแต่เลขจานอื่นอีก
នាង ស្រី
บ่ งวดนี้หวังจะได้ตรงๆเนาะ
สองงวดแล้ว สองงวด
เออให้มาสองงวดซ้อนแล้ว
งวดที่แล้วก็ล่างบนเหมือนกัน
កូនចៅ បានមក
งวดที่แล้วให้ล่างบนเลยงวดงวดนี้ก็
អើយនេះ
จะได้ล่างบนแล้วเนาะ
នៅថា កូនចៅ
อยากจะได้ล่างบนสองครั้งแล้ว
อ่ะเดี๋ยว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 ผมไปผมไปดูอาจารย์โกยก่อนเด้อ
នេះណា មួយ
เออ
ไป
ผมไปดูอาจารย์โกยก่อน
จ้า
สาธุสาธุนะครับยายนี่ก็ถูกนะครับ ถูกบนล่างเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
នេះ ទឹកឡៃ អាថ្វាយអានណានណូណានាងពីសាខាបានថ្វាយអូផ្កាល្អ
อืม
ព្រាទុក អើ
สาธุสาธุ ได้ยายโอ้ยายมาขอพรเหมือนกันบ่
យកាន់ មក
อืม
มาให้น้ำวัวพอดีเจอก็
เจอเจอเจอเลยมาแวะ
แวะมาดู แวะมาดูโชคลาภอาจารย์ปูนี่
อ๋อมาขอโชคลาภกับอาจารย์โกย
จ้ะ
ครับ
គង់ជាបានក្នុង ដូចគ្នា ហើយ
อ่ะขอให้ได้ตรง
งวดที่แล้วยายถูกเยอะไหม
ទុកដាក់សិន
ยี่สิบทั้งบนทั้งล่างเลยเปล่า
จ้ายายไม่ค่อยซื้อเยอะ
อาจารย์โกยลงมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวงวดนี้จะซื้อเยอะ
ครับ
เสียเสีย
เฮ้ยถวายมาลัยยาย
ถวายมาลัยอย่างสวยเลยเนาะยายเนาะเอายาย
อ๋อถวายอะไรอย่างสวยเลย
สวยงามเลย
ขึ้นไปคล้องกับเขาหน่อยยาย
ยายขึ้นไปคล้องกับเขาก็ได้เจอคล้อง
ยายขึ้นไปคล้องกับเขาหน่อยเดี๋ยว
អើយ
เอ้ยตา
តាអើយ យាយអើយនេះ
เอ้ยไม่จ้อง
អើយល្អល្អិត
สาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ใครเข้ามาแล้ว
อะไร
អូមាត់ មឹង
ก็ช่วยกันพิมพ์สาธุด้วยนะครับถ้าใครพิมพ์สาธุ
មាត់មឹង
ก็ขอให้รวยรวยเฮงเฮงด้วยนะครับ
មាត់មឹង ស៊ីខោមាត់ មឹងសិន អូព្រឺក្បាលជពង
เอ้ยบายเรานานๆเลย
โอ้พวงมาลัยสวยเนาะ
สวยสวย
สวยงามมาก
ศาลเจ้าพ่อหนองระเบิด
สำหรับพวงมาลัยนะครับ ก็ได้รับการสนับสนับสนุนจากพีนิว สุรินทร์ไทยแลนด์ นะครับ
อืมเรา
เอามาที่นี่นะ
อ๋อ อะไรอยู่นะ
ตาเอ้ย
ครับ
ตาเยี่ยมอยู่สิโง่
ตาเยี่ยมยายสี
โมตายามยายซี
จ้าขอบคุณจิตตึกทดบอง
โอ้ซาเต้า
เออยืนโอภาษาเด้อ
อืม
เอง
ตา
ตา เอาเห็ดหนู
เออโอภาษา
เออตัวนายคนเจ้า เต็มวัดที่เจ๊
แก้ไข
ตามภาษาคนเจ้า
โล โลตายายเอ้ยรับซาเด้อ
โลโล
จานกันตลกของตลก
จานจานกระตลก
ตลก
อ๋อ
แกพูดตลก
บ่ ยายงวดที่แล้วก็โดนกันทั้งคุ้มเลยเนาะ
มากุ
ถือทั้งคุ้มเลย
โคกตรงนี้เด็ก
ถูกถูกทั้งคุ้มเลยถือทั้งเทิงทั้งล่างเลย
คุ้ม และหลายคน
โคกโคกตาลโคกตาลเลยทั้งล่าง
เออ เนาะยายเนาะ
อะไรมาทับนี่หน่อยเดี๋ยว
ทั้งบนจ้ะไม่ต้องกลับเลย
ถือ ไม่ต้องกลับเลย
จ้ะ
ถือถือทั้งเทิงเทิงทั้งล่างเลยเนาะ
เต็มเต็ม
เออ
สี่ห้าไม่กลับ
เต็มเต็มเลย
ปลิว
เออ
ไม่กลับ
ปลิว
แกบอกไม่ให้กลับ
แกไม่ให้กลับด้วย
ไม่ให้กลับครับไม่ให้กลับ
โอ้อาจารย์โกยไม่ให้กลับเด้อ
งวดที่แล้วนู่นก็ไม่ให้กลับ
บ่
งวดที่แล้วให้อะไร
ตอนผี
เจ็ดเก้า
ตอนผีแม่ซีนตายนะแม่มา
อืม
ตอนวันนั้นมันงานศพไงผมเลยไม่ได้กล้าเข้ามา
จ้าหวยหวยออก
รักชังสเสนังสพันธุงริทัง
หาอาจารย์โกย เกรงใจครับ
ปิตวา
พวง
อาจารย์โกย
นุภา
มาลัยสวยงาม
บอกว่าอีกสักครู่
อยู่วังพระอยู่แถวไหน
อีกสักครู่
บางพระอยู่แถวบางเนน
อาจารย์โกยจะจะเข้าไป
อืม
พระอยู่แถวใกล้ๆบางนิน
ขอโชคขอลาภกับ
อ่าพอถามอีกบางเนนอยู่ไหนอยู่ใกล้ๆแถวไม่ชี้เลย
ศาลเจ้าพ่อหนองลำเบอะ นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เนาะ
มีมุกอีกอาจารย์
ตอนนี้อาจารย์โกยว่าขอให้ตั้งหลักก่อน
เลยมีมุกมีมุก
โนบางพระอยู่ไหนอยู่แถวบางเนน
เออ
แล้วบางเนนอยู่ไหนแถวบาง
ชี่
ไม่ชี้ต้อง
ตาแย้มยายสี
อย่าเอ็ม
ตอนนี้อาจารย์โกยกำลังจะทำ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้ เอฟ ซี ได้ ไปหา
เดี๋ยวถ้า
เสี่ยงลอตเตอรี่ครับ
งวดหน้านะถ้า เอฟ ซี ช่วยนะ
โอ้ไฟลุกดีเนาะอาจารย์โกยเนาะ ขนาดลมโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอา
โอ้
สาธุ สาธุ ตรงๆเด้ออาจารย์เด้อ สาธุ สาธุ ตรงๆเด้ออาจารย์ ใครมาแล้วสาธุด้วยกันนะครับ สาธุ สาธุ ขอให้ตรงๆเด้ออาจารย์เด้อ อืม อ่ะ อาจารย์ออกแล้ว ออกแล้ว สาธุ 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 สาธุ
อืมกางเกงก็ขี้เหร่
อืม ฮะ
กางเกงขี้เหร่
กางเกงขี้เหร่
ครับ
อืมไม่เป็นไร
อ๋อ
กางเกงไม่สวย
ขอให้เลขแม่นๆ
กางเกงไม่สวยแต่เสื้อ เสื้อสวยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเสื้อให้เมื่อกี้นะ
บ่ โอ้ใครให้
คนใดคนหนึ่ง
เออ
ไม่รู้จักชื่อเขาเอามาให้เดี๋ยวให้มันออกก่อน
บ่ อ่ะ ให้ออกก่อนเนาะอาจารย์ สาธุ สาธุ สาธุ
อืมให้เข้าเข้าง่ายออกออกยากยอมมาก
อืม
ยากอะไรยากใช่ไหม
อืม อืม
ปู่กับย่าดีใจไงได้กินขนมของหวานเนาะปู่เนาะ
มันเข้าง่ายแต่มันออกยาก
ออกยากบ่
ออกยากจริงๆทุกคน รอประมาณสัก หนึ่งนาทีครึ่ง
ครับผม
อ่ะ โอเค สาธุ
ใจเย็นๆกันเด้อ
ไม่เป็นไรอาจารย์ใจเย็นๆครับ
อาจารย์รอ
ใจเย็นๆอาจารย์
เหนื่อยกายใจท้อ อยากรอรอยยิ้มเต็มหน้า หนึ่งสองสี่แปด
หืม
สองห้า
เย็นแล้ว
หนึ่งสองสี่แปดสองห้า
อืม
ท่านประวัติเขียนหน่อยครับ
อืม ออนโช
หนึ่งสอง สี่แปด
หนึ่งสองสี่แปดสองห้า
สองห้าต่างหาก
สองห้าสองห้า
ครับ
อะไรเขียนใหม่
หนึ่งสี่แปดกับสองห้า
หนึ่งสี่แปดกับสองห้า
ตัวหนึ่งสี่แปด
อ๋อ
จ้า
อืม
ยาย
เอาใหม่อ่ะนี่อ่ะ
อืม
อืม หนึ่งสี่แปดกับสองห้า
อืม
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
จ้า
ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ คุณผู้ชมนะครับหนึ่งสี่แปดกับสองห้านะครับ
อืม มันมัน มันอ่อนแล้วนะ
เอาใครพิมพ์เข้ามาแล้วก็ขอให้รวยๆนะครับ
อ่อนแล้ว
ขอให้รวยๆนะครับ หนึ่งสี่แปดกับสองห้า
อ่อน
ออกแล้วบ่
นะครับ หนึ่งสี่แปดกับ
อ่อน
ออกแล้ว
สองห้านะครับ ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ
ออกไม่ออกผมไม่รู้
ออกจากร่างแล้วโอเค
อืม
อ่อน
เจ้
โส
อ่ะ ใครพิมพ์แล้วก็ขอให้รวยๆเด้อ
โอ้คุณจะได้
ขอให้โดนสามตัวตรงๆนะครับ
เกิดทาโอ้ยคละจ้ะ เยตาทาโอ้ยคละ
เออย่าตายายเขาว่าอะไรมั่ง
ตาค่ะโอ้ย
ดูแลแต่เติมมันเท่าความสะอาดเออตาใหญ่ครับเว้ยตา
อืม
อืม
ใหญ่ นี่เกล็บ
อืม
ม่วงม่วง
ม่วง
ม่วงเรา
นี่ บัดใหญ่ตาโอ้ยแต่เจ๊ยังม่วง
อืม ที่อย่างม่วง
เจ๊ยัง
ม่วง
อ่อน
ก็จานกุยให้มา ไม่ใช่จานกุยเนาะเป็นตากับยาย
ตา
อืม
ตาตาแย้ม
แย้ม
ใหญ่สี
ยายสี
ตาแย้มยายสีให้มาหนึ่ง
สี่แปด
สี่แปดกับ
กับสองห้า
สองห้า
ขนาด
อืมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอรอมาติดตามชมกันอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าอาจารย์โกยนี่
อ่อนแล้วอ่อน
มักจะใกล้ๆวันเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งวันนี้นะครับอาจารย์โกยอ่อนแล้วเหนื่อยแล้ว
อ่อน อ่อนแล้วโน่ก็สบายสเรา
อืมเพราะว่าเหนื่อยแล้วทำนาด้วยอะไรด้วยนะครับ
คุณตาตายาย ตายายสิงร่างอาจารย์โกยใช่ไหมครับเมื่อกี้
อืม
แกไม่ยอมออก
แกไม่ยอมออก
ไม่ยอมออกเห็นผมอะผมอ่อนแล้วเนี่ย
แก
อ๋อ
ว่าจะออกก็นานจน
แกไม่ ใช้เวลาออกนานนะครับ
อืม
อ่านะครับก็เป็นเลขนี้นะครับกับอาจารย์โกยนะเป็นเลขนี้นะครับ
ไหนให้ชูมือก่อน
อืมโอ้
พอเรียมเลยรวยเต็กนะอย่างน้าพอเจนพอเจนกันนี่ตะบาน
เยี่ยมใจจริงนะจำใจ
เมน
เบอร์ทม
ใจเบอร์ทุ่ม
ใจเบอร์ทุ่ม
จานโกยให้เบอร์ทมเลย
อืม
อืม
ฮอตพอ
ใหญ่
อันนี้ถึงต่างประเทศไหมนี่
อ่อน นู่ถึงเวียดนามนู่
นี่เหรอ
บาทพม่านู่
อ๋อ
พม่าอีเตรา
ครับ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 
ถึงต่างประเทศถึงเวียดนามเลย
ครับ
บาท
อืมอืม
ไปไกลเนาะ
โอ้ย
อืม
หนึ่งสี่แปดกับสองห้าครับ
หนึ่งสี่แปดกับสองห้า
ครับ
นะ นะครับก็ขอบคุณอาจารย์โกยนะครับ
ครับ
ได้เลขมาจากไหนนี่
ขอบคุณอาจารย์
นี่ได้ของอาจารย์โปยจ้า
เลขของอาจารย์โกย
จ้ะ
อาจารย์โกยให้
ให้
อาจารย์โกยไปเอามาจากไหนเลขนี้ ที่ไหน
ที่หนองระเบิกเจ้าพ่อหนองระเบิก
เจ้าพ่อน้องระเบิกให้
จ้าคุณ
อ๋อ
อะไรตาแย้มยายสีเจ้าที่ตรงนี้แหละให้ด้วยจ้า
อ๋อให้ โอ้ เลขอะไรเนี่ยยาย
โอ้สวยงามมากเลย
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปดสามตัวตรง
อ๋อ
ล่างสองห้า
อ๋อ ร่างสองห้า ยายชอบไหมเลขนี้ยายชอบ
<laughs> ชอบมากเลย
ชอบมาก
จ้ะ
เดี๋ยวใกล้ๆวันเรามาเอาอีกทีหนึ่งเนาะ
มาจากใกล้วันเอาเลย
วันที่สิบหก
จ้ะ
วันที่สิบสี่ สิบห้าสิบหก
ถ้ายายรู้ก็จะได้มาเด็ก
เดี๋ยวเรามาอีก ครับ
อันนี้บังเอิญนะมาให้น้ำวัวกินน้ำเจอพอดี
มาเจอ โอ้ ถือว่าเป็นความโชคดีของยายเลย
สาธุเหตุบุญจ้ะบุญ
สาธุ สาธุสาธุ
โชคลาภของยาย
สาธุ
สาธุ ตาแย้มยายาสี
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ